I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ลุงหลานพาชิมนะคะ หมูแต้มค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเมนูผัดกะเพรารวมมิตรค่ะ น้องอีกสองคนนะคะ ไปเตะฟุตบอลนะคะเลยจะมาแนะนำเมนูคนเดียวค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะจะเป็นใบกะเพราค่ะ อย่างที่สองนะคะจะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ บอกไปแล้วว่าเป็นรวมมิตรก็จะใส่เป็นกุ้งปลาหมึก หมูแล้วก็ไก่ค่ะ อย่างที่สามนะคะจะเป็นพริกกระเทียมค่ะ อย่างที่สี่นะคะจะเป็นเกี่ยวกับซอสปรุงรสนะคะ เป็นซอสหอยนางรมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นน้ำตาลค่ะ แล้วก็ ผงชูรสค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะแรกนะคะ เราจะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไฟจะเป็นไฟกลางค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะใส่เป็นพริกกระเทียมค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ เมื่อผัดกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ให้ใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ให้เพื่อให้ เนื้อสัตว์มันสุกค่ะ
อืม
น้ำมันหอยหนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ ผงชูรสนะคะปลายช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปนะคะเป็น ซีอิ๊วค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรส
อืม
คลุกลงไปให้ทั่วเลยค่ะ เมื่อเนื้อสัตว์สุกแล้วนะคะ หรือว่าปรุงรสเข้าที่แล้วให้ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ หนึ่งหยิบ มากน้อยแล้วแต่เราชอบค่ะ นี่นะคะ ผัดกะเพรารวมมิตรของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตา ให้ เอฟ ซี คนไหนชอบไข่ดาวนะคะ ก็ทอดไข่ดาวเพิ่มเป็นท็อปปิ้งได้นะคะ แนะนำค่ะ และถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราจะให้ลุงเก้งลองชิมกันเลยค่ะ
อ่าเอาซ่อมไปเอาช้อนอย่างเดียว โอ้ยกะเพรารวมมิตรด้วยนะ กินปลาหมึกเลยนะ อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยจริง เยี่ยมครับ เยี่ยม